สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ธรรมะเปลี่ยนชีวิต รายการที่จะชวนคุณกลับมาฟังเสียงของหัวใจ ผ่านธรรมะที่พูดกับชีวิตได้จริง วันนี้ผมอยากชวนคุณลองหยุดคิด แล้วเปิดใจกับความเจ็บปวดที่คุณอาจยังเก็บไว้ กับใครบางคนที่คุณอาจยังไม่ให้อภัย และคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุในวันนี้ อาจเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตของคุณได้อย่างสิ้นเชิง การให้อภัยไม่อาจเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่การให้อภัยนั้นอาจเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ ลองฟังเรื่องราวนี้ให้จบ บางทีคุณอาจวางได้โดยไม่ต้องพยายามลืม ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้ว มีหญิงคนหนึ่งชื่ออ่อน เธอเคยถูกเพื่อนรักทรยศ ขโมยเงินทั้งหมดในบัญชี จากคนไว้ใจ กลายเป็นคนทำลายชีวิต ออนไม่พูดถึงเรื่องนี้กับใครมาหลายปี แต่เธอไม่เคยมีความสุขเลยแม้แต่นาทีเดียว แม้เวลาผ่านไป แต่ใจยังติดค้างอยู่ที่ความเจ็บนั้นเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้ยินคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุผ่านรายการวิทยุ การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการยอมรับผิดของเขา แต่คือการยอมให้ใจเราหลุดพ้นจากพันธนาการนั้นเสียที วันนั้นเอง เธอร้องไห้ทั้งน้ำตา ไม่ใช่เพราะความโกรธ แต่เพราะเธอรู้ว่า คนที่ทรมานที่สุดตลอดมา คือตัวเธอเอง ธรรมะจากท่านพุทธทาสให้อภัยเท่ากับวางของร้อนลง ท่านพุทธทาสภิกขุได้เปรียบเทียบไว้ได้อย่างคมคายว่า การโกรธเปรียบเสมือนการถือของร้อนไว้ในมือ แล้วหวังว่าคนที่ทำให้เราโกรธจะรู้สึกเจ็บ ฟังดูแล้วอาจขำ แต่เป็นความจริงที่สะเทือนใจมาก เพราะในชีวิตจริง เราทำแบบนี้กับตัวเองอยู่บ่อยครั้ง เราแบกความโกรธ ความแค้น ความผิดหวัง หวังว่าอีกฝ่ายจะสำนึก หรือได้รับผลกรรมจากการกระทำของเขา แต่คนที่ทุกข์คือเราเอง เพราะความโกรธไม่เคยเผาใครได้เท่าคนที่กุมมันไว้ ลองจินตนาการว่าเรากำลังถือถ่านไฟที่แดงจัด ยิ่งกำไว้แน่น มือเรายิ่งพอง แต่เรากลับไม่ยอมวาง เพราะเรารู้สึกว่ายังให้อภัยไม่ได้ ไม่ยุติธรรม ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่ยิ่งถือไว้นานเท่าไหร่ ใจเราก็ยิ่งไม่เกรียม การให้อภัยจึงไม่ใช่ของขวัญที่ให้กับอีกฝ่าย แต่คือของขวัญที่เรามอบให้กับตัวเอง ให้อภัยเพื่อคืนอิสรภาพให้กับใจ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่า เรายอมรับว่าการกระทำของเขาถูกต้อง หรือเราจะกลับไปเหมือนเดิมกับคนที่เคยทำร้ายเรา แต่คือเราหยุดให้เรื่องนั้นมีอำนาจเหนือตัวเรา หยุดให้ภาพในอดีตฉุดเราลง หยุดให้ความเกลียดกัดกินความสุขในวันนี้ มันคือการคืนอิสรภาพให้หัวใจ เพื่อให้เรากลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง และมีพลังพอที่จะสร้างวันพรุ่งนี้ต่อไป ธรรมะคือการทำให้ใจเบาขึ้น ท่านพุทธทาสเคยกล่าวไว้ว่า ธรรมะมีไว้ให้รู้เท่าทันตัวเอง และปลดเปลื้องความทุกข์จากใจ ไม่ได้มีไว้สวด ไม่ได้มีไว้จำ แต่มีไว้เข้าใจ และวางสิ่งที่มันไม่ควรเก็บ ในวันที่เราให้อภัยใครบางคนได้จริงๆ ใจเราจะรู้สึกเหมือนวางของร้อนลงจากบ่า ไม่ต้องลืม แต่ไม่ต้องแบก และเมื่อไม่ต้องแบก เราก็จะเดินต่อไปได้ไกลกว่าเดิมมาก จิตวิทยาแห่งการให้อภัย เป็นการปลดปล่อยตัวเอง ในทางจิตวิทยา ความโกรธที่กดทับไว้นานๆจะกลายเป็นความเครียดสะสม ส่งผลให้เรานอนไม่หลับ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง และไม่ไว้ใจใครอีกเลย แต่เมื่อเราให้อภัย สมองจะหลั่งสารเซโรโทนินและออกซิโทซิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสงบ ความรัก และการเยียวยา คือร่างกายตอบสนองเมื่อใจเรายอมปล่อย นั่นคือเหตุผลที่หลายคน รู้สึกเหมือนเบาสบายทันทีเมื่อให้อภัยใครสักคน แม้ว่าเขาจะไม่เคยมาขอโทษเลยก็ตาม ให้อภัยเพื่อให้ชีวิตไปต่อได้ เพราะชีวิตไม่ใช่แค่การอยู่รอด แต่คือการเติบโตด้วยใจที่เบาและมีพลัง การให้อภัยอาจไม่เปลี่ยนแปลงอดีต แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงเส้นทางของอนาคตได้แน่นอน ถ้าคุณยังแบกอดีตไว้บนบ่า คุณจะเดินต่อไปไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้คุณเริ่มวางลง คุณอาจพบว่าอนาคตมันโล่งและกว้างกว่าที่คุณคิดไว้ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบครับ หากคุณรู้สึกว่า Podcast ตอนนี้ พาใจคุณวางอะไรบางอย่างได้ แม้เพียงเล็กน้อย ผมขออนุโมทนา และถ้าเนื้อหานี้สามารถเปลี่ยนใจ หรือเปลี่ยนชีวิตใครได้ ขอฝากกด Like กด Subscribe และแชร์ต่อ เพื่อส่งต่อธรรมะดีๆจากช่องธรรมะเปลี่ยนชีวิต ให้กับใจของใครอีกหลายคน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ที่นี่คือพื้นที่ของใจ ที่เราจะเบาขึ้นเรื่อยๆ ด้วยพลังแห่งธรรมะ และความเข้าใจในชีวิต สาธุครับ